หลายท่านอาจจะมีโอกาสแวะเวียนไปย่านโรงพยาบาลศิริราช ไม่ว่าจะตลาดนัดวังหลังชื่อดัง หรือวัดระฆังศักดิ์สิทธิ์ ทุกท่านก็อย่าลืมแวะเวียนเข้าไปกราบสักการะ สามจุดที่สำคัญที่เราจะมาแนะนำกันวันนี้ จุดที่หนึ่ง พระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก หรือที่รู้จักกันในนาม พระบิดา ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าศาลาศิริราช หนึ่งร้อย ปี จุดนี้สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลศิริราช ควรมาขอพรที่จุดนี้ก่อนนะครับ การสักการะขอพรให้นำไข่ต้มจำนวนนั้นสุดแล้วแต่ใจศรัทธา พวงมาลัยดอกมะลิหนึ่งพวง ตรงนี้ไม่อนุญาตให้จุดธูป ท่านสามารถตั้งจิตอธิษฐานขอพรตรงนี้ได้เลย โดยกล่าวว่า ขออำนาจพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ โปรดสดับรับฟังเสียงของข้าพเจ้า ให้ท่านบอกชื่อเสียงเรียงนามของตัวเองไป ดังไปถึงองค์พระบิดาที่อยู่ณเบื้องหน้านี้ ข้าพเจ้าได้ตรวจพบว่า ให้บอกโรคที่ตรวจพบเจอไป หรือในกรณีที่ขอพรแทนคนอื่น ให้บอกชื่อเสียงเรียงนาม และโรคที่ตรวจพบ ขอพลังทิพย์แห่งพระองค์ ได้โปรดสงเคราะห์และระงับโรคร้ายที่ตรวจพบ ขออย่าให้ร้ายแรงถึงแก่ชีวิต เมื่อรักษาก็ขอให้ดีขึ้น และหายเป็นปกติโดยเร็ววันด้วยเถิด อิทังสัจจวานัง อธิฐานิ พุทธัง อธิฐานิ ธัมมัง อธิฐานิ สังฆัง อธิฐานิ ขอให้คำอธิษฐานของข้าพเจ้า เป็นจริงทุกประการเถิด สาธุ จุดที่สอง ลานพลับพลา สยามินทรา ศิริราชราชานุสรณ์ เป็นที่ประดิษฐาน พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จเจ้าฟ้าศิริราชกกุกพันธ์ ตั้งอยู่บริเวณหน้าสถาบันการแพทย์สยามินทราธิราช ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ภายในโรงพยาบาลศิริราช จุดนี้สำคัญสำหรับท่านที่มีบุตรหลาน ลูกเล็กเด็กแดงเจ็บป่วย ไม่สบายต้องมาขอพรที่นี่ก่อนนะครับ การสักการะขอพร ให้สักการะด้วยพวงมาลัยมะลิ ชายด้วยกุหลาบ จำนวนหนึ่งพวง ที่นี่ไม่อนุญาตให้จุดธูปนะครับ ท่านสามารถตั้งจิตอธิษฐาน ขอพรได้เลย โดยกล่าวดังนี้ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 และกล่าวตามว่าพระสยามมินโท วโรอิติ พุทธสังมิ อิติอรหัง สหสกายัง วลังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปิยะมะมะ นะโมพุทธายะ พระสยามมินโท วโรอิติ พุทธสังมิ อิติอรหัง สหสกายัง วลังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปิยะมะมะ นะโมพุทธายะ พระสยามมินโท วโรอิติ พุทธสังมิ อิติอรหัง สหสกายัง วลังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปิยะมะมะ นะโมพุทธายะ อธิษฐานตามว่า ข้าพเจ้า ให้ท่านบอกชื่อเสียงเรียงนามของตัวเองไป ขอพึ่งบารมีอันยิ่งใหญ่ แห่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จเจ้าฟ้าศิริราชกกุกพันธ์ โปรดช่วยเหลือ สงเคราะห์ ให้บอกชื่อนามสกุล ลูกหลานที่มีอาการเจ็บป่วย และกล่าวว่า ที่กำลังเจ็บป่วยด้วยโรค ให้ท่านระบุโรคของลูกหลานท่านที่มีอาการเจ็บป่วยอยู่ และกล่าวต่อว่า ให้มีอาการดีขึ้น และหายเป็นปกติสุขด้วยพระบารมีแห่งพระองค์ อิทัง สัจจวานัง อธิฐานิ พุทธังอธิฐานิ ธัมมังอธิฐานิ สังฆังอธิฐานิ ขอคำอธิษฐานของข้าพเจ้า เป็นจริงทุกประการด้วยเถิด สาธุ ให้ท่านแอบกระซิบเมื่อขอพรเสร็จแล้ว ให้ไปตั้งจิตอธิษฐานอีกครั้ง โดยครั้งนี้ให้เอามือไปแตะที่พระบาทของท่าน จุดที่สาม ศาลเจ้าที่ บริเวณด้านหน้าท่าเรือรถไฟ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ใกล้กับบริเวณลานพระพลา สยามินทราศิริราชนุสรณ์ จุดนี้สำหรับกรณีเร่งด่วน ผู้ป่วยที่กำลังเจ็บป่วยหนัก หรืออยู่ในห้อง ไอ ซี ยู การสักการะขอพร นำพวงมาลัยมะลิหนึ่งพวง พร้อมหมากพลูเก้าคำ ธูปเก้าดอก จุดบอกกล่าวศาลเจ้าที่ ดังนี้ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วกล่าวตามว่า อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา พระกุมมเทวา คมามิหัง อธิษฐานตามว่า ข้าพเจ้า ให้ท่านบอกชื่อเสียงเรียงนามของตัวเองไป แล้วกล่าวว่า ขอพึ่งบารมี ตาเพชร ยายพร้อม เจ้าที่เจ้าทางที่สถิต ณ บริเวณศาลเบื้องหน้านี้ ได้โปรดช่วยเหลือ สงเคราะห์ บอกชื่อเสียงเรียงนามคนที่เจ็บป่วยไป แล้วกล่าวตามว่า ที่กำลังมีอาการเจ็บป่วยด้วยโรค ให้ท่านระบุโรคที่เจ็บป่วยไป แล้วกล่าวตามว่า ขอให้ท่านช่วยระงับเหตุ อย่าให้ถึงแก่ชีวิต เพื่อให้บุคคลผู้นี้ได้มีโอกาสสร้างบุญกุศลต่อไป แล้วขอให้นับตั้งแต่นี้ อาการของท่านผู้นี้ดีขึ้นเป็นปกติในเร็ววันด้วยเทอญ อิทัง สัจจวานัง อธิฐานิ พุทธังอธิฐานิ ธัมมังอธิฐานิ สังฆังอธิฐานิ ขอคำอธิษฐานของข้าพเจ้า เป็นจริงทุกประการด้วยเถิด สาธุ และทั้งสามจุดนี้ก็เป็นจุดที่ควรไปเคารพสักการะในบริเวณโรงพยาบาลศิริราช และทุกท่านอย่าลืมที่จะร่วมบริจาคตามกำลังทรัพย์ให้กับมูลนิธิศิริราช เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้มากมาย และต้องขอขอบคุณคุณทูตเทวะ และอย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องธรรมะออนไลน์นะครับ และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ